ครับกราบนมัสการครับปูครับ
กราบนมัสการจ้า
เออเจริญพรเจริญพรโยมพอเฮฮาพารวยครับแม่รัตมณี
จ้า
เป็นจังไดคือมาให้ล่าให้ซ่าแต่ปูเดี๋ยวนี้จนเลขสิออกแล้วไปจังไดมาจังได
เออ โอ้ยครับอายุแล้วว่าถ่ายอยากให้ทั่วมาแต่เนี่ยติ๊กมาทั่วมา
ปูอยู่ดีสำบายบ่จ้าปู
บ่อยากทั่วมา ฮะ
อยู่ดีสำบายบ่
มันก็เป็นแต่เบาหวานนั่นล่ะ300พุ่นโอ้200พุ่น
โอ้โห
ปู
เออ
ผมมียาผมมียาอันหนึงแม่ผมกินอยู่เลยส่งสีส่งสีดีอยู่แม่ปู
เจ้โอ้คือดีแต่เนาะบัดนี้
ครับว่ามันยาดอกมันเป็นซ่า
โอ้
มันเป็นซ่าแม่ผมกินได้ประมาณจักอาทิตย์หนึงแล้วล่ะ
อืม
ส่งเป็นไข้อยู่
ค่ะ
อืมเออ
เอา ปูบัดนี้ก็สิถามเรื่องอ่าเข้าเรื่องรถเนาะจ้าปู
เออขอเรื่องตัวก็
ค่ะ
เจริญพรเจริญพรนั่นอ่า FC ของแม่รัตมณี Channel ครับแม่ห้าพ่อรวยกับน้องเบลพ่อรวยเด้อ
ค่ะ
เออแต่ว่าเพิ่นเออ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 
สาธุจ้า
FC เพิ่นเพิ่นนั่นกดผู้เดียวนะพ่อเขียนน่ะไม่ยากหรอก
โอสาธุ
เออ
จ้าปูแนวทางงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าปู
เออแนวทางปูที่ให้ให้เราเขียนประจำวันเลขประจำวันอังคารก็มีก็ได้
เลขประจำวันอังคาร
แต่มันออกวันอังคารนี่ก็ต้องเอาวันอังคารนี่
ค่ะ เลขประจำวันอังคารเนาะจ้า
เออ เขียนเขียนตารางตารางแบบมันแบบมันเขียนน้องค่ายเด้อ
จ้า
หกตัวเขียนหกตัวเขียนตารางแบบนั่นน่ะเออแถวแรกแถวแรกบัดนี่แถวแรก
เดี๋ยวปู
โอ้
ตีตีตาราง
เออตีตารางไว้เดี๋ยว
ตี ตีตารางจ้า
เดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิจับคู่ให้หรอก
ค่ะ
ตีตารางไว้เดี๋ยวไป
แล้วแล้วปู
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
เจ็ดสามสี่ตัวล่าง
สามศูนย์ห้า
เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่เลี่ยงกันแม่นบ่ปู
เออเรียกตัวตัวแถวล่างไหมตัวแถวล่างลงไหม
สามสี่จ้า
เออบานี้จับคู่บานี้
จับคู่
จับคู่สามตัว สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
เออตัวเด่นตัวเด่นได้เขียนตัวเด่นไว้
เด่น
เออเด่นมานี่ตัวรองตัวรอง
รอง
รองเหนียวสองสามห้า
ร่องสองสามห้า
FC ที่จับ จับสองตัวก็ได้บ่ว่าอยากจับให้ให้จับสองตัวได้จับได้กันสามมานี่มานี่ร่างเนี่ยมานี่ร่าง
ล่าง
เออร่างเก้าเจ็ดขีดเน้นขีดเน้น
ล่าง ล่างเก้าเกียรขีดเส้นใต้
เน้น เออขีดเส้นใต้เน้น
ขีดเส้นใต้เน้นๆ
มาเลย ตัวรองตัวรองหมดนี่
รอง
ห้าเจ็ด
ร่องห้าเกียร
เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือคือคือสูตรของเงินของอ่าประจำวัดท่านเด้อมีมีเท่านี้เอาเอาแค่นี้ละบ่เอาให้หลาย
จ้า
มานี่เลขดับดับกวยบุญ
ดับหลักหน่วยบน
เออ
ดับหน่วยบน
งวดก้อนนี่งวดว่าหันกับผ่านมาก็ดับเป็ดกับบ่มาเด้เห็นบ่บ่มาเลยจักตัว
ค่ะ
อืมดับแปด
แปด
อืมแปดตัวเดียว ดับบนล่างไม่เกี่ยวนะล่างล่างล่างบ่ดับเด้อ
ค่ะ
ล่างบ่ดับ
ล่างบ่ดับ
ไม่ดับแต่บนอย่างเดียว
ค่ะ
บานี่เลขที่ไม่มาด้วยกันบานี่
เลขไม่มาด้วยกัน
งวดว่ากันสามศูนย์สามเห็นบ่มิดซีดีเลย
บ่มาอีหลี
เห็นบ่มาอีดีเลย
จ้า
งวด <coughs> งวดไอ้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 งวดนี้สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
เออบอกมาน้ำกันเลยนี่
ค่ะ
แต่ว่ามาตัวเดียวได้นั่นแหละมันสิไปหาห้าเจ็ดเก้าเจ็ดไปเรื่อยลางมากลางเลย <laughs> มากลางเลยเรานี่มันมัน
มาตัวเก้าเจ็ดนี่แล้วติห้าเจ็ดกับเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเน้น
เออ เห็น
ห้าเจ็ดรอง
ผู้มักผู้มักขนาดเล่นเน้นเลย
ค่ะ
เออบานี้บานี้เลขอะเลขอะสูตรสูตรสี่ทิศสูตรสี่ทิศปูวันนี้
เลขสูตรสี่ทิศ
เออเขียนเขียนเป็นทิศไว้เขียนนั่นเลขยังเลขบวกไว้ไหม
สูตรสี่ทิศ
เลขเขียนเขียนเขียนเลขบวกไว้อะ
เขียนกากบาทนะ
เออกากบาทเลขบวกแม่เขาเฮ็ดเขียนไม้บวกไว้
ค่ะ
เขียนเขียนเขียนเรื่องเรื่องบ้านนี่เขียนว่าเก้าสาม
เขียนใส่ส่วนกากบาทส่วนเทิง
เออส่วนเรื่องไม่เก้าสาม
เก้าสาม
มานี่ข้างซ้ายเอาข้างขวามือเอาลงมาบัดนี้เขียนลงมานี่ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
มานี่อันตรงกันก็เก้าสามอีกหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เออมานี่ตัวก็พื้นที่หกสอง
หกสอง
มานี่วงกลมเก้าสาม
วงกลมเก้าสาม
นี่นี่นี่คือสูตรสี่ทิศเนี่ย
ค่ะสูตรสี่ทิศ
ตอนนี้สูตร สูตรหกหกแสนสูตรสูตรหกแสน
สูตรหกแสน
เออถือว่าหกแสนสามตัวด้วยนี่
โอ้
น้องพระเจ้าถือว่านี่ก็เจ้าก็เจ้าว่าบอกว่าหลวงปู่เอาลงสูตรนี้ขันลงน้ำแม่รับนี่กูเบิ่งว่าท่าน
จ้า สูตรหกแสน
เอ้ย ตั้งหกแสน
หกแสน
สามตัวเลยเด้โยมแม่สามตัวเลยเด้
จ้า
เอาสามตัวไม่ว่านั่นไหม
ค่ะ
เออบัดนี้เขียนนั่นอันนี้อันนี้คือสูตรสูตรเงินหกแสนนี่นี่
ค่ะ
สูตรหกแสนนี่โยมก็ยังเคยถูกน้ำนี่โอ้ยเจ้าว่ามดหนีมดสินย้อนหลวงปู่ว่าซั่นน่ะ
สี่แปดสองนี่บ่ตัวเอา
ตัวเอาคือตัวตัวตัวสุดท้ายไหมโยมแม่
สี่แปดสองนี่เนาะ
เออตัวสุดท้ายเลยเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
สี่แปดสองนี่ขีดเส้นใต้สีแดงไว้แล้วเนาะปู
เออเออเออเอาเอาเอา
ค่ะ ให้พี่น้อง FC สังเกตง่ายๆ
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ FC เพิ่นนี่
ค่ะ
ซื้อเพราะว่ามันก็ออกได้เพราะว่า เพราะว่ามันมันเป็นเลขกันเออเป็นเลขครั้งเดียวนึง
ค่ะ
เออ คือคือคือเลขปูนี่ส่วนมากมันสิเอาเอารางวัลที่หนึ่งมาเฮ็ดนะ
จ้า
เออเอารางวัลที่หนึ่งบัดนี้เอาเอาเอาอันรักรวยที่สิมาเฮ็ดนะโอ้โหบัดนี้บัดนี้สูตรสูตรอ่าสูตรอันเนี้ยสูตรสูตรเลขล่างอย่างเดียวเด้อบัดนี้
สุดเลขล่างอย่างเดียว คือหลายแต่บาดนี้ปู
ล่างอย่างเดียวบ่หลายตัวเนี่ยบ่หลายตัวนี่โยมแม่
ฮะ
ล่างอย่างเดียวบ่ต้องขึ้นบนเด้เนี่ย
คือหลายอย่างหลายสูตรแท้จ้า
วายหัวก็ได้มาฮ้อนๆมื้อนี้แหม่เอาลองลองเบิ่งตัว
บ่
เออหัวก็ได้ฮ้อนๆคือกันเด้นี่
สูตรล่างอย่างเดียว
เออเขียนเขียนไว้สูตรล่างอย่างเดียวว่าไง
ล่างอย่างเดียว
เออ เอาเขียนเขียนนั่นมันออกว่ามันออกตัวไหนข้างล่างอ่ะ
ออกข้างล่างมาหันเก้าสอง
เออเก้าสองบัดนี้
แม่นเก้าสองบ่ล่ะปู
เออเก้าสองก็คักนั่นแหละ
เนาะ
เออเอาเขียนเขียนบัดนี้เออเนี่ยบาดนี้บาดนี้บาดนี้จับคู่บัดเนี่ย
จับคู่
จับคู่นี่ตัวเด่นเลยบ่ให้หลายดอกห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
แล้วก็ห้าแปด
ห้าแปด
ล่างอย่างเดียวได้เนี่ย
ล่างอย่างเดียว
เออ แล้วก็สามห้า
สามห้า
แค่แค่นี้แหละ
มีสามหาง
เออมีสามหางหลายหางอยู่ที่ว่าหันบ่เอาหลายเอาเอาแค่นี้
เอา เอาแต่ตัวเด่นมา
เอาแต่ตัวเด่นมาเอาแต่ตัวเด่นนี่เพิ่นมามื้อนี้แหมเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นหามื้อนั่นนี่
ปูนะ ว่าโอ้ ปูเรียน
นี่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 โยมแม่นี่เพิ่นตั้ง3 3 6นี่เพิ่นก็มาไล่นี่เพิ่นมาไล่ไล่น่ะไล่นี่เพิ่นไล่นี่ห้าเนี่ยสามนี่เพิ่นสี่เพิ่นบอกแหม
ค่ะ ค่ะเอาพี่น้อง
เพิ่นก็มีห้าหกเจ็ดแปดเก้ามานี่มาอีกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนี่ เห็นว่าเก้าสองนี่ตรงๆเลย
อืม
เออล่างอย่างเดียวถือว่าตลอดปีเลยนี่ตลอดปี
เอา จ้า
เออ
เอาพี่น้อง FC ผู้ใดเข้าใจที่ปู่เพิ่นเว้าสู่ฟังเรื่องสูตรนี่ก็เฮ็ดตามเพิ่นได้เลยเด้อเด้อ
เออ เอาเองเลยซื้อเองเลย
ค่ะ เฮ็ดตามปู่แอดมิน
ไม่ต้องไปเสียเงินต้องไปเสียเงินหลายหลายบาทแบบสี่
เข้าทุกงวดแม่นบ่ปู่บ่พลาดแม่นบ่สูตรนี่
ผมเอามาตลอดปีไม่เคยขาดจักเทีย
อันนี้เป็นสูตรเลขล่างแม่นบ่ปู่
มีล่างอย่างเดียว
สูตรเลขล่างอย่างเดียวค่ะ พี่น้อง FC ก็ฟังแล้วก็เฮ็ดตามปู่ลองเบิ่งแล้วก็เฮ็ดย้อนหลังเบิ่งก็ได้เนาะปู่เนาะ
ย้อนหลังเบิ่งก็ได้
เฮ็ดย้อนหลังเบิ่งว่ามันแม่นอีหลีมันแม่นบ่มันสิลงโตมาโตใดมันบ่
เออ
ปู่ไปจับเอาคู่เอาตัวใดนี่ปู่ห้าเจ็ดกับห้าแปดนี่
ต้องดีๆนะครับ นี่นี่นี่หาแปดนี่ไหม
โอ้เอาตัวสุดท้ายนี่
หาแปดอันนี้บัดนี้เขียงมากะหาเจ็ดเนี่ย้
โอ สามหาเด็บัดนี้ปู่
บัดนี้ สามหากะคำ
ข้ามเลขสี่
สามหานี่ละคำที่เออ
ข้ามเลขสี่
แต่เลขสี่เพิ่นก็ว่าสี่ก็มาแห้งนี่แต่ว่าปูบ่มักสี่ไหม
บ่เป็นตามาสี่เกตบ่ล่ะปู่
สี่เจ็ดนี่สี่เจ็ดของเพิ่นนี่มีคือกันมีคือกัน
แต่ว่าตามสถิติตามเฮ็ดมานี่ มันสิมาแบบนี้
เออบานี้บานี้เพิ่นคุยกับปู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่คนสี่สี่หาเพิ่นมักสี่หาแต่ปู่นี่บ่มักสี่หา
ค่ะ โอ้ย ปูนี่เลื่อนคู่ตัวสั่น
ลื่นตัวเนาะมักมักมักหาเจ็ดครับหาแปดจังซี่นะ
โอ้ มันก็เลยสิเข้ากับสูตรเจ้าของเลขเจ้าของปูก็เลยมักหาเก็ด
เออ โอ้ยเขาสูตรเจ้าของเพิ่นก็ว่า
โอ
โอ้เขาสูตรมันสูตรไปสูตรมันคือว่าล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
้ จ้า
ลองเบิ่งเออลองเบิ่งเลยที่ก็จับก็ได้นี่จับกันเหมือน
จ้า เอาปู
เที่ยวปูนี่ว่ามาแท้ๆเลย
ปูเหย้าแล้ว
ก็ลองไปเฮ็ดก็ได้ลองไว้ก็ได้สี่หาลองไว้ก็ได้เรามักเรามักสี่หาเราก็ซื้อเสียหนึ่งวันนี้กันคือกัน
โอ้ผู้เล่าสอนสูตรน่ะ
เราว่า เออผู้ผู้เขียนสูตรมาให้เพิ่นมามื้อนี้เนี่ย
ค่ะ
มามื้อนี้เพิ่นแบบว่าเพิ่นมาขายลอตเตอรี่ไหม
จ้า ปู
ป่านเพิ่นไม่ได้สูตร
ปูคลิปยาวแล้วดิบาดนี่ปู
ตัวจิบเงาเราเยอะเลยแบบ
ปูปูสรุปสรุปได้ไปจ้านี่
สรุปแล้วสรุปแล้วเนี่ยสรุปแล้ว
สรุปแล้วเนาะ
เออ
นี่สิทวนตัวเลขดิบาดนี่ค่ะ ปู
มันเนาะส่วน
ค่ะ เลขประจำวันอังคาร
เออเลขตั้งหลัก
เลขตั้งหลักเนาะเลขหลัก
เลขหลัก
มีมีสามมีศูนย์มีห้า
เออ
มีเจ็ดมีสามมีสี่
เออ
บาทนี่จับคู่เด่น
จับคู่ดินเลยผู้จับให้
สามศูนย์เจ็ด
เอออยู่น้ำกันละอยู่ในหันละผู้จับให้เออ
ค่ะ สามศูนย์เจ็ดนี่แม่นจับคู่ให้สามตัวแล้วฮือให้เฮามา
โอ้จับปูปูจับอยู่ในหันออกมาแล้วแต่ว่า FC ที่จับสามเจ็ด
โอ
หรือว่าศูนย์เจ็ด้ สามศูนย์ก็ได้นะ
ค่ะค่ะ
เออ
ว่าแม่นว่าแม่นเอาไปลงทุนได้เลยสามศูนย์เจ็ดนี่ว่าแม่นปูจับคู่สามตัวให้แล้ว
จับแล้วล่ะแต่ว่าลงทุนเลยล่ะก็ไปซื้อรถกันได้
โอ้ เอา
เออซื้อรถ
สรุปก็คือสามตัวบน
อ่าไปซื้อรถกันเลย
สามตัวเด่น
ซื้อได้มันก็เออ เออ
ค่ะสามศูนย์เจ็ด
เออ
สามตัวล่องกับสองสามห้า
เออก็อยู่ในหันละอยู่ในหันอืม
ค่ะ บัดนี้ล่าง ล่างเก้าเจ็ด
เออ
เน้น เน้นเน้นเก้าเจ็ด
เออนี่เลย
ล่องห้าเจ็ด
เออ
บาทนี่จับหลักหน่วยบนแปดแม่นบ่จ้า
แปดเออแปดเออ
จับหลักหน่วยบนแปดมา
เออ
เลขไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยไม่เออเลขไม่มาด้วยกันสองสอง
สองสองเจ็ด
เออสองสองเจ็ด
บาทนี้สูตรสี่ทิศบาทนี้จ้าปู
เออสูตรสี่ทิศ
สูตรสี่ทิศนี้กากบาทไว้เนาะจ้าปู
เออเออ เออเออกากบาท
ค่ะข้างบนนี้เก้าสาม
เออเข้าสาม
ข้างขวามือนี่มาศูนย์สี่
อืม
ซ้ายมือมาหกสอง
เออ
ตรงกันข้ามกับหกสามนี่คือหนึ่งหา
เออ
จ้าบานนี้วงกลมเก้าสาม
เออเข้าสามปูก็เฮ็ดออกมาจากหลักหาเก้าละหา
จ้า
หาเก้าปูก็มาไล่เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกทำหนึ่งโป๊ะหนึ่งเออละสูตรปูนี่คือ
ค่ะ บาทนี้ ต่อไปเป็นสูตรหกแสน
เออสูตรหกแสนเลย
สูตรหกแสนนี่。